สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการคิดต้นทุนของ Home Cafe ว่าเราจะต้องคิดต้นทุนยังไงไม่ให้เจ๊ง ซึ่งคลิปนี้ก็จะเริ่มสอนจากศูนย์เลย ก็คือคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องนี้มาก่อนก็สามารถดูได้ จะพยายามอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนได้ฟังนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ท้ายคลิปได้ครับ ซึ่งนอกจากเรื่องคิดต้นทุนแล้วเนี่ย เราก็จะเคาะราคาขายคร่าวๆให้ดูด้วย แล้วก็จะมีเครื่องมือมี Excel เนาะให้เอาไปลองใช้ดู น่าจะช่วยให้คิดต้นทุนได้ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้ดูในเครื่อง iPad หรือว่าอุปกรณ์ที่จอใหญ่ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือเนี่ย เวลาดูตารางอาจจะเล็กไปนิดนึง โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำประวัติตัวเองคร่าวๆก่อนครับ ก็คือเอ่อด้วยความที่งานที่ผมทำอยู่อ่ะมันเป็นสายที่เกี่ยวกับการเงินนะครับของบริษัทต่างชาติแห่งหนึ่ง ก็มั่นใจได้เลยว่าคนที่อยู่กับตัวเลขมาทั้งชีวิต แล้วก็ทำเรื่องเอ่อเรียนเรื่องบริหารธุรกิจ เรียนเรื่องวิศวะอะไรเงี้ย ก็มีความเข้าใจเรื่องตัวเลขเป็นอย่างดี ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของกาแฟเนี่ย ส่วนตัวก็คือสนใจทำเองที่บ้านมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้ว เริ่มตั้งแต่เครื่องที่เป็น AeroPress เป็น French Press แล้วก็ช่วง work from home ตอนมีโควิดเนี่ย ก็เริ่มจริงจังมากขึ้น ก็ได้ทำพวก Moka Pot หรือพวก Staresso แล้วก็ขยับมาเป็นเครื่องแคปซูล เครื่อง เอสเปรสโซ่ที่เป็น Home Use แล้วก็ล่าสุดก็คือตัดสินใจเปิดร้านก็มีเครื่องที่เป็นเกรด Commercial ที่เป็นเครื่อง เอสเปรสโซ่ก็ทำในวันหยุดในช่วงเวลาว่างครับ ทีนี้ต่อไปเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวตลาดกาแฟในประเทศไทยก่อนเนาะว่าตลาดของเราเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน จะเห็นว่าตลาดกาแฟทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาท จะเป็นกาแฟสดที่ทานนอกบ้าน สองหมื่นเจ็ดพัน กาแฟสำเร็จรูป หนึ่งหมื่นเก้าพัน กาแฟกระป๋อง หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจจากกาแฟกระป๋องหรือกาแฟสำเร็จรูปมาเป็นกาแฟสดมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็เป็นโอกาส ซึ่งแน่นอนรายใหญ่เขามองเห็น เขาเข้ามาเป็นแบบหลักหมื่นสาขาเลย แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจกาแฟณปัจจุบันเนี่ยเหนื่อยแน่นอน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยทำมาเพื่อ support ทุกคนว่าเอ้ยไหนๆก็ทำแล้วมันก็ต้องไม่เหนื่อยฟรีๆเนาะโอเคครับ เราไปเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นจากอันแรกก่อน อยากแนะนำก่อนว่าต้นทุนคืออะไรเนาะ ต้นทุนน่ะอยากให้มองว่าเป็นค่าใช้จ่าย จริงๆอาจจะเป็นต้นทุนเวลาอะไรก็ได้ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะโฟกัสกันในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามที่เราทำให้เรามีพวกเครื่องดื่มขนมอาหารอะไรเงี้ยที่พร้อมขายลูกค้า ซึ่งอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่ได้คิดเนาะ ค่าอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่อง ค่าซ่อมเครื่องถ้ามันเสียไป หรือค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึง แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือต้นทุนส่วนหนึ่งของเรา อ่ะ ทีนี้ถ้าแบ่งต้นทุนง่ายๆสุดเลยเนี่ย ขอแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือต้นทุนแปรผัน variable cost คือยิ่งขายมากยิ่งจ่ายมาก อันนี้ตรงไปตรงมาเลย คืออะไรก็ตามที่ลูกค้าเนี่ยซื้อแล้วหยิบติดมือไปด้วย ทั้งเมล็ดกาแฟ นมสด แพ็กเกจ อะไรต่างๆ อันนี้นับเป็นต้นทุนแปรผัน ซึ่งการคิดต้นทุนนะครับ เราก็จะเริ่มจากจุดนี้แหละ ต่อมาตัวที่สองก็คือต้นทุนคงที่ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แปรผันโดยตรงกับจำนวนของที่ขาย อย่างเช่น ค่าเช่าสถานที่เนาะ ไม่ว่าเราจะขายได้กี่แก้ว เราก็ต้องเสียค่าเช่าเท่าเดิม หรือค่าแรงพนักงาน ไม่ว่าขายได้กี่แก้ว เราก็ต้องจ่ายค่าแรงเท่าเดิม ตรงนี้เป็นต้นทุนคงที่ หรือบางทีเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่อาจจะแปรผันตามจำนวนแก้วแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถระบุต้นทุนต่อแก้วได้ชัดเจน อย่างเช่นอะไร ค่าน้ำค่าไฟ แน่นอนแหละว่าการขายได้จำนวนมากแก้วก็ต้องใช้ไฟในการต้มกาแฟมากขึ้น หรือว่าใช้น้ำในการล้างถ้วยอุปกรณ์มากขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยขอรวบทุกอย่างไปเป็นต้นทุนคงที่นะครับ แล้วก็ถ้าใครเรียนบัญชีมาเนี่ยอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่พูดถึงค่าเสื่อมราคาเลย คืออันเนี้ยเรามองว่ามันเป็นการลงทุน เราก็เลยไม่ได้เอาค่าเสื่อมราคามาคิดในต้นทุนคงที่ แต่ว่าจะมาคิดในสเต็ปสุดท้าย อันนี้เดี๋ยวไว้อธิบายอีกทีครับ อ่ะ เริ่มจากต้นทุนแปรผันกันก่อน วิธีการคิดต้นทุนแปรผันไม่ยาก มีประมาณ สามสี่ สเต็ป เริ่มแรกสุดเลยเนาะ เรารู้แล้วว่าเราจะชงกาแฟอะไร เราก็ต้องรู้ว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง อย่างสมมติชงกาแฟ double shot เป็น อ่า เอสเปรสโซ่เงี้ย เราก็ต้องใช้กาแฟ สิบแปด กรัม เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรู้ราคาเนาะว่าเราซื้อกาแฟมาหนึ่งถุงราคาเท่าไหร่ อย่างเช่น หนึ่งถุง สองร้อยเก้าสิบ บาท เราก็ต้องไปอ่านข้างถุงว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่ อันนี้ก็ที่หยิบตัวอย่างมานะครับ ก็คือ หนึ่งถุง ห้าร้อย กรัม สองร้อยเก้าสิบ บาท พอได้ข้อมูลมาครบปุ๊บ เราก็จับ สองร้อยเก้าสิบ ตรงนี้หารด้วย ห้าร้อย ก็จะได้ราคาต่อหน่วยเป็นแบบนี้ ก็จะอยู่ที่ราคากาแฟต่อกรัมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด บาท ทีนี้เนาะ เราก็รู้แล้วราคาต่อหน่วยเป็นเท่านี้ ปริมาณกาแฟที่ใช้เป็นเท่านี้ จับคูณกันเลยครับ ได้แล้วเป็นต้นทุนต่อแก้ว อยู่ที่ สิบจุดสี่ บาทต่อแก้ว ก็คือ ศูนย์จุดห้าแปด คูณ สิบแปด ได้ สิบจุดสี่ บาทต่อแก้ว อันนี้คือต้นทุนของวัตถุดิบตัวแรกที่เราใช้ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำสิ่งนี้วนไปเรื่อยๆ กับวัตถุดิบทุกตัว จนกระทั่งได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว มาต่อกันหน้าสอง ทีนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะเริ่มถอดใจแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งหยุดคลิปไปนะครับ ก็จริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้คิดอะไรยุ่งยากขนาดนั้นต้องกดเครื่องคิดเลขทุกอันอะไรเงี้ย แต่ว่ามีเครื่องมือให้ ก็คือเดี๋ยวจะ มี Excel แจกอยู่ในคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็รหัสผ่านตามนี้เลย อันนี้นะครับ อ่ะทีนี้ Excel ที่แจกไปจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่ตารางหนึ่งตาราง หนึ่งตารางเนี่ยเป็นสำหรับใส่สูตรชงเครื่องดื่มหนึ่ง หนึ่งเมนู ถ้าเรามีหลายเมนูเราก็สามารถก๊อปตารางตัวเนี้ยแล้วก็ไปแก้เลขได้ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ มันอาจจะดูตารางแบบเยอะแยะซับซ้อนไปหมด แต่ว่าขอให้เริ่มไล่จากด้านซ้ายก่อนตรงนี้ อันนี้คือชนิดของวัตถุดิบที่ใช้นะทั้งหมดนี้ ก็เราก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ในร้านเรามากางเลย ว่าใช้อะไรบ้าง มาช่องที่สอง อันนี้ ราคาวัตถุดิบที่ซื้อก็คือตอนหนึ่งแพ็กเกจอะเราซื้อมาที่ราคาเท่าไหร่ อย่างเมล็ดกาแฟหนึ่งซองเท่าไหร่ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรเท่าไหร่ ไซรัปหนึ่งซองเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็กรอกไล่มาเรื่อยๆทุกอย่าง แล้วก็แพ็กเกจมันอาจจะมีรายละเอียดว่ามีหลายอย่าง มีแก้ว มีหลอด มีถุงสำหรับ Delivery อะไรเงี้ยครับ ก็จะปนๆกันหลายอย่าง เสร็จปุ๊บ คอลัมน์ถัดมาจำนวนหน่วยเนาะ อันนี้เราก็ต้องไปดูหน้าบรรจุภัณฑ์ ว่าเขาบอกว่าของที่อยู่ในซองเนี้ยหรือในกล่องเนี้ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ และหน่วยเป็นอะไร อันนี้อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือต้องกรอกทั้ง ปริมาณและจำนวนหน่วย เสร็จปุ๊บเนี่ยคอลัมน์ถัดมาอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรกับมันละ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรคิดให้ว่าราคาต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายที่เราต้องกรอกนะครับ คือคอลัมน์นี้ ปริมาณการใช้ก็คือตามสูตรการชงเนี่ย เราต้องใช้วัตถุดิบแต่ละประเภทจำนวนเท่าไหร่ อย่างอันนี้เนาะก็กาแฟที่ยกตัวอย่างหน้าที่เราใช้ สิบแปด กรัม หรืออันนี้เป็นเมนูเอสเย็น เราใช้นมสด หกสิบสี่ มิลลิลิตร เราก็กรอก หกสิบสี่ ไป ใช้นมข้นจืด สามสิบ กรัม ก็กรอก สามสิบ นมข้นหวาน สามสิบ กรัม ก็กรอก สามสิบ เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะถูกคิดเป็นต้นทุนต่อวัตถุดิบแต่ละประเภท แล้วมันก็ถูกเอามารวมข้างบน อ่ะ ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึง ตรงสูตรการชงตรงนี้ครับ คือผมจะทดตัวเลขไว้ให้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้ประมาณปริมาณน้ำกาแฟใกล้เคียงกับ สิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่า อย่างเคสเนี้ยก็คือใช้แก้ว สิบหก ออนซ์นะ ควรจะได้น้ำกาแฟ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ก็คือพอเคาะออกมารวมๆแล้วเนี่ยมันได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็แปลว่าสูตรถูกแล้ว ซึ่งในที่เนี้ยจริงๆมันมันไม่ได้แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหน่วยตรงนี้มันมีทั้งที่เป็นน้ำหนักทั้ง เอ็ม แอล แต่อันนี้ขออนุญาตประมาณคร่าวๆก่อนครับ ว่า หนึ่ง กรัมเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม แอล ก็คือโดยปกติมันใช้ได้สำหรับน้ำเปล่าเท่านั้น แต่ว่าอันนี้ขอใช้กับทุกสิ่ง แล้วก็ส่วนตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยคือมีการแปลงหน่วยมาให้แล้วว่า เมล็ดกาแฟ สิบแปด กรัม ก็คือจะสกัดเอสเปรสโซ่ได้ สามสิบหก กรัม ประมาณนี้ ครับ เสร็จปุ๊บก็มาดูช่องด้านขวาสุดตรงนี้ จะเป็นต้นทุน ต่อแก้วนะครับ ที่มันถูกซัมจากข้างล่าง แต่ว่าการที่เอาต้นทุนตรงนี้มาคิดตรงๆอ่ะ มัน มันยังไม่ครบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีของเสียที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ซึ่งอันนี้ผมตีไว้ว่าของเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างเนาะ อ้าวเทแล้วหกบ้างแหละ นมเก็บไว้ เอ่อ ขายไม่ทันหมดอายุบ้างแหละ หรือน้ำแข็งซื้อมา ยี่สิบ กิโลอาจจะละลายไปสักห้ากิโลเงี้ย หรือว่าเวลาเราเปิดร้านเนาะ เราก็ต้องมีการจูนเครื่องตอนเช้าเพื่อให้ได้ perfect shot อย่างเงี้ย ก็จะเสียวัตถุดิบในส่วนนั้นไป ผมก็จะเหมาๆรวมไปตรงเนี้ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมด ก็จะได้สุดท้ายนะครับ ต้นทุนที่เราจะไปใช้ก็คือตรงนี้ ยี่สิบหกจุดสอง ทีนี้ให้จำเลข ยี่สิบหกจุดสอง นะครับ เดี๋ยวไปหน้าถัดไป อ่ะ ก็จะเป็นแนวทางการตั้งราคาแล้วว่าจากต้นทุน ยี่สิบหกจุดสอง เนี่ยควรจะตั้งราคาเท่าไหร่ อันนี้ขอคิดแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเป็นวิธีการตั้งราคาตามต้นทุนแปรผัน ซึ่งในชีวิตจริงมันอาจจะมีการปรับอะไรแล้วแต่สถานการณ์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อน อ่ะ โฮมคาเฟ่เนาะ ไม่จ้างพนักงาน ไม่เสียค่าเช่าที่ จับคูณสองไปเลยครับ ร้านค้าทั่วไป เสียค่าเช่าที่หรือว่ามีพนักงาน หรือว่าแบบมีทั้งสองอย่าง อันเนี้ยก็แนะนำว่าให้คูณสาม ส่วนโฮมคาเฟ่ที่เดี๋ยวนี้นะครับ นิยมขายผ่านแอปกันเนาะ ก็แบ่งเป็นสองกรณีละกัน กรณีที่เราขายแล้วไม่เสียค่า gross profit ที่แบบว่าไม่โดน พวก delivery app หักก็ให้คูณสอง ส่วนที่เสียค่า gross profit ที่โดน delivery app หักแบบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ให้คูณสามเผื่อไปเลยครับ สุดท้ายแล้ววิธีการคิดเนาะ เมื่อกี้ที่ผมบอกให้จำเลข ยี่สิบหกจุดสอง อ่ะ ก็ถ้าเป็น โฮมคาเฟ่จับคูณสอง แปลว่าอะไร แปลว่าเราควรจะตั้งราคาขายอย่างน้อยเนี่ยที่ ห้ สิบสองจุดสี่ บาท แต่เราก็คงไม่ตั้งที่ราคานี้เนาะ เราก็ปัดเศษขึ้นได้อะไรอย่างนี้ ส่วนร้านค้าทั่วไปนะครับ ที่บอกว่าคูณสาม มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบต้องคูณสามเป๊ะ เราก็แบบ มีช่วงราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะครอบคลุม ครอบคลุมต้นทุนคงที่ ที่มันยังไม่ถูกเอามาคิดเลย ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูในหน้าถัดๆไปนะครับ อ่ะ มาที่เรื่องของกำไรต่อแก้วและต้นทุนคงที่ เมื่อกี้เราบอกว่าต้นทุนอยู่ที่หก ยี่สิบหกจุดสอง บาทต่อแก้วนะครับ สมมติเราอ่ะตัดสินใจละตั้งราคาขาย ห้าสิบห้า บาท อันนี้บนเงื่อนไขที่ว่า ห้าสิบห้า บาทเนี่ยต้องเข้ากระเป๋าเราเต็มๆนะครับ ก็คือเราไม่มีค่า จี พี ที่จ่ายให้ พวก Delivery App แล้วก็เรายังไม่เสียมูลค่าเพิ่ม คือในกรณีที่เรามีรายได้เกินกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีเนี่ย ต้องไปจดทะเบียน แวต แล้วก็ต้องคิด แวต ไปในราคาขายด้วย แต่ว่าเคสนี้คือคิดว่ายังไม่มี เพราะฉะนั้นอะไรแปลว่ากำไรต่อแก้วครับ ลบกันตรงๆได้เลย ห้าสิบห้า บาท ลบ ยี่สิบหกจุดสอง ได้เหลือกำไรที่ ยี่สิบแปดจุดแปด อ่ะ ถ้าใครตามไม่ทันดูเป็นชาร์ตด้านขวาก็ได้ครับ ตรงนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อแก้ว ต้นทุนแปรผันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง แปลว่าอะไร แปลว่าต้นทุน เอ้ย แปลว่ากำไรขั้นต้นเนาะ ตรงนี้ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด ก็คือจับลบกันตรงๆเลย สองสิ่งบวกกันต้องเท่ากับราคาขายทั้งแก้ว ทีนี้เราได้กำไรต่อแก้วมาแล้วนะครับ ยี่สิบแปดจุดแปด กำไรขั้นต้น อ่ะ แต่ว่าเราลืมไม่ได้เนาะ ยี่สิบแปดจุดแปด ตรงนี้ไม่ใช่กำไรที่แท้จริง เรายังไม่ได้หักต้นทุนคงที่พวกนี้เยอะเลย อาจจะแบบเดือนนึงเป็นหลายหมื่นก็ได้ ค่าเช่า ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้รายละเอียดเยอะมากในการคิดในการ พิจารณา ถ้าใครสนใจตรงนี้ครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะไว้ทำคลิปให้ดูอีกทีว่า เออ วิธีการคิดต้นทุนแต่ละประเภทควรจะพิจารณาอะไรบ้าง หน้าต่อมาครับ ในส่วนของกำไรหลังหักต้นทุนคงที่ เมื่อกี้เนาะเราบอกว่ากำไรเราเฉลี่ยต่อแก้วอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด คือถ้าเรามีหลายเมนูก็อาจจะต้องคิดเยอะกว่านี้นิดนึง แล้วก็เอามาเฉลี่ยดูครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเอาง่ายๆเลยเราขายแค่ เมนูเดียวนี่แหละ ยี่สิบแปดจุดแปด บาทต่อแก้ว ขายได้ ห้าสิบ แก้วต่อวัน แปลว่าอะไร แปลว่า หนึ่ง วันเนี่ยเราจะมีกำไรขั้นต้นเนาะ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบแปดจุดแปด ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน ตรงนี้ ถ้าเราเปิดร้านนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบสอง วันต่อเดือน แปลว่าเราจะมีกำไรขั้นต้น ยี่สิบสอง คูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็จะได้เป็น สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ กำไรขั้นต้นคือท่อนนี้ทั้งหมด แต่ว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยเราไม่สามารถรับรู้เป็นกำไรที่แท้จริงของเราได้ เพราะอะไรเรามีต้นทุนคงที่ครับ ที่ต้องมาหักออก สมมุติ อ่ะ เราเปิดเป็นโฮมคาเฟ่เนาะ เราตั้งใจแล้วว่าต้องมีเงินใช้เป็นเงินเดือนตัวเองเดือนละ หมื่นสองพัน ไว้กินไว้ใช้ในแต่ละเดือน เสร็จปุ๊บมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ อันนี้ที่ที่ผมข้ามไปนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าอะไรเงี้ย ที่ซึ่งตรงนี้นะครับก็รวมกันเป็นต้นทุนแบบต้นทุนคงที่ทั้งหมด สองหมื่น บาท ตรงนี้ก็จะอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมีกำไรหลังจากหักต้นทุนคงที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ก็คือเอา สามหมื่นหนึ่งพัน เนี้ยลบ สองหมื่น ตรงๆ ก็จะได้เป็นกำไรที่เกิดขึ้น อันนี้แหละคือกำไรที่แท้จริงที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าอะไร แต่ว่าอย่าลืมครับว่าเรามีการลงทุนณวันแรกไป ทีนี้สมมุติว่าเรามีกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเนาะ เราต้องมาหาจุดคืนทุนจากพวกอุปกรณ์ที่เราลงทุนไปนะวันแรก อ่ะ สมมุติเราลงทุนวันแรกไปเลย สองแสน บาท เราก็แค่จับ สองแสน บาท หารด้วยกำไรจากหน้าที่แล้วครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เราก็จะได้เลขออกมาว่าเราจะคืนทุนภายใน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เดือน หรือถ้าคิดนะครับก็คือเป็นประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง พอหลังจากผ่าน หนึ่ง ปีครึ่งไปแล้วเนี่ย กำไรทุกบาทที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี่ย มันก็จะเข้ากระเป๋าเราเต็มๆ ก็จะไม่ต้องเอาไปกลบค่าเครื่องแล้ว แต่ว่าถึงเวลาจริงๆ ตอนนั้นน่ะก็คงจะอยาก อาจจะขยับขยับขยายลงทุนซื้อเครื่องอะไรเพิ่มอีกทีหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีวิธีคิดของมันนะครับว่าสุดท้ายแล้วที่เราลงทุนเพิ่มไปจะได้เงินคืนคุ้มค่าหรือเปล่ายังไงเท่าไหร่ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ครับอ่ะแต่ถ้าสมมุติเราคิดว่าเอ้ยหนึ่งปีครึ่งมันช้าไป เราอยากได้เงินคืนภายในแบบหกเดือนอะไรเงี้ย เราจะทำยังไงได้บ้าง มันก็จะมีเอ่ออยู่ประมาณแบบ สี่ห้า ข้อที่น่าจะทำได้นะครับ หนึ่งคือเพิ่มราคาขายเลยครับ เพิ่มราคาขาย มันก็จะทำให้กำไรต่อแก้วเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังดีๆ เพราะตัว เอ่อกำไรตรงนี้เวลาเราคิดเวลาเราคูณอ่ะ เราเอากำไรมาคูณกับจำนวนแก้วที่ขายได้เนาะ เพราะฉะนั้นการเพิ่มราคาก็อาจจะทำให้ยอดขายตก สุดท้ายแล้วอ่ะในภาพรวมอ่ะเราอาจจะไม่ได้กำไรเพิ่มขึ้นก็ได้ ตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นพื้นที่ที่แบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นการยิง ad เพิ่มยอดขายอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราสามารถทำได้ หรืออีกวิธีหนึ่งเราลงทุนตรงนี้เป็น สองแสน บาทเนาะ ถ้าเราลงทุนแค่ หนึ่งแสน บาท ตรงเนี้ยมันก็จะคืนทุนเร็วขึ้นครึ่งหนึ่ง ก็อาจจะเป็น option ให้ได้ หรือ อ้าวเราจะใช้เงินเดือนตัวเองเดือนละ หมื่นสอง พัน เงี้ย บอกว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้ หมื่นสองพัน ก็ลดเงินเดือนตรงนั้น แล้วก็มาโปะในกำไรให้เพิ่มขึ้น เอาไปลงทุนต่อ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ จะมีคลิปแบบนี้ออกมาเพิ่มเติมอีกแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับกาแฟ ขอบคุณครับ